สวัสดีค่ะ Popular JT สถานีคนทันสมัยนะคะ วันนี้มาอีกหนึ่งทันสมัยเนาะกับการใช้เทคนิคนะคะ การลอกจอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจอ iPhone นะคะ พวกแท็บเล็ตนะคะ หรือว่าสมาร์ทโฟนก็จะเป็นพวก iPhone เนาะแล้วก็มีพวก หน้าจอของ Samsung Oppo Vivo นะคะ กรณีที่ลูกค้านะคะ สามารถทัชสกรีนหน้าจอได้อยู่เนี่ย แต่ว่านะคะกระจกหน้าจอแตกเนี่ยเราสามารถใช้เทคนิคนะคะในการลอกจอค่ะ เราจะได้จอส่งภาพแท้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแค่กระจกหน้าจอที่แตกออกไปเท่านั้นเองนะคะ ก็แวะมาเจอกันได้นะคะที่ ร้านโชมีจีนเซ็นเตอร์ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะช่อง YouTube ของพี่จีนด้วยนะคะ Popular JT สถานีคนทันสมัยจ้า ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ การลอกจอนะคะของที่ร้านสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นiPad เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น iPhone นะคะ หรือว่าจะเป็นระบบ Android นะคะ ก็สามารถแวะมาที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านโชมีจีนเซ็นเตอร์จ้า ค่ะหลังจากที่เรานะคะได้ลอกจอเรียบร้อยแล้วนะ ดูนะคะเนาะโอ้โห สวยงามค่ะ แพ็กเกจคู่เมื่อวานเนาะ iPhone XS Max นะคะ หลังจากที่ลอกจอเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้จอสภาพที่สวยงามแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะที่แตกยับเนาะก็จะสวยงามแบบนี้นี่รอยเปื้อนเฉยๆนะ เดี๋ยวเช็ดก็หายนะคะเนาะสวยงามมากค่ะ ก็ใครที่อยากจะนะคะมีหน้าจอแตกเนาะแต่ว่าอยากจะได้จอแท้นะคะ ก็แวะมาลอกจอได้ที่ร้านโชมีจีนเซ็นเตอร์ได้นะจ๊ะอยู่ที่ Central ขอนแก่นชั้น 3 ค่ะ สวยงามมากค่ะทัชสกรีนได้เหมือนเดิมนะคะ ใส่รหัสก็ใช้งานได้เลยแบบนี้เนาะ ค่ะได้จ้า
Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone.